สวัสดีค่ะ วันนี้น้องดำพูจะมาโชว์หนังสือ Pop Up huggywuggy วันนี้จะโชว์หน้าเดียวนะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันเถอะ
อืม ว้าว อู้อ่านี่เป็นซองจดหมายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมันมีรูปอะไรคะ
หน้าปกมันมี huggywuggy แล้วโรงงานผลิตตุ๊กตา
อืม
นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหาม้วนเทปกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เทปกันเลย
อื ม
เดี๋ยวเราวิดีโอขึ้นนะคะ โอเค วิดีโอขึ้นแล้วค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
แล้วเราก็เอาซีดีเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันเถอะแต่มันมีรหัสสีอยู่ นี่
อืม
รถไฟโอเคเขียว ชมพู แล้วเราก็เอาซีดีเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันเถอะแต่มันมีรหัสสีอยู่
อืม
นี่รถไฟโอเคเขียว ชมพู แล้วก็เปิด แล้วก็ปิดให้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรามีมือสีฟ้า เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยวเราจะไปหามือสีแดงกันต่อ ไป มั่ว